มากมีก่อยาว
ไม่สูงค่ะมื้อนี้ค่ะก็เป็นวิกกี้วิดาค่ะเนาะ
เออวินวายกว่าตีกูเจ็ดนาเมืองสี่นาเมืองปอดภายวินวายกว่าต่างวันวินิยสัตวาพิสังสัตคนปุเมตตาอีดูต่อเฮา
วิกกี้วิดาในค่ะมันซื้อก็ห้องว่าหวานลิ้นเงึกในค่ะเนาะมันซื้อก็ห้องว่าต้นภาษาลี่ในก็ก้อยกาในตั้งสองอย่างมาดอกันในไหนในค่ะในค่ะเนาะอยู่ในซองในค่ะน้ำเขียวจังไหนค่ะเนาะ
นั่นขยับถึงเลยว่าสิบสามคำปีกูเจ็ดนาเมือง ที่จากการตัดโคกุนปืนถึงเสียงจากเจอนันกะภายในโซเชียลอินเทอร์เน็ตจากเจอนั้น
บำรุงตั้งเลือดแสบกาค่ะนั้นก็มี มีเจ็บ ในไส้ในค่ะจังไหนค่ะเนาะ
แคมนาปานันก็คิงนาลีกองมองยำแบบมันคิดตัวเสนังปากสาวหา
นั้นมีห้อยเจ็บในไส้จังไหนนั้นก็ เจ็บจอมใส่เจ็บจอมห้องเขาเสื้อในแหลมนั้นก็มีห้อยเจ็บใหม่ๆจอมผิวนอกเขาเสื้อในไหนค่ะก็ได้เจียวแค้นในค่ะเนาะในค่ะเนาะ
จึงว่าเพชรขาดยางยามเคียเข็นเตไลไปยามสู่ เฮาเป็นปอเป็นเม เออเฮาเฮ็ดตังมักมีขีปอยเยลูกนางนางเมที่มีลองขี้ลองเข็นลูกลานเตกว่ากับกว่าสอบเข้าที่นั่นที่ไหน
ที่เจียวแหงไว้ในนั้นค่ะเนาะนั้นก็เจ็บกับพ่อเสื้อไหนไล่ล้มออกกับพ่อเสื้อในค่ะเนาะนั้นก็ เป็นห้อยเจ็บในถุงเขาเสื้อในค่ะในกับพ่อเสื้อในค่ะเนาะ
เออเตกาตียา ตี ลูกลานเตกว่ากับกว่าสอบเป็นเจอยา
นั้นการไพ่ออกไพ่ลงบ่ใครลีเสื้อในค่ะเนาะซอยเลยกุ้มเยี่ยมนะคะก็เนี่ย
เจอจากเฮาก็เป็นเจอจาก ที่เจ้าก็เย้า
เป็นพาเลือดเสื้อในไหนค่ะเนาะเฮ็ดให้ผิวฟันเฮาก็ทางนี้ขึ้นมาจืนใสขึ้นมาไหนแล้วก็
เออ เออการลงนั้น ที่นั้นเออคนมายอมเหตุการณ์เป็นตัวเองหูซอง
เฮ็ดทางในใน
เป็นตัวเองหัวมือ
เอ่อพอกินวิกีเวลาในจอยปันตั้งผิวหนังเฮาเส้นในค่ะเนาะเฮ็ดให้ผิวของเฮาอ่อนกว่าไว้ในค่ะว่าเนาะในค่ะก็
ก้อยนั้นเป็นเฮาเออ เขา สิบก่อสาวก่อสี่ห้าสิบก่อมาเคเข่งมันสูงนา
เลยลองไปอยู่ดีเสียมก้าในเลยป้าลองป้าทางหลีเส้นในในค่ะเนาะ
ก็ที่นั้นว่าพิจกะอย่างว่านั้น ว่าเฮาไหลกูกาไตเฮาตีเป็นผู้มีการชะตาวาสนาที่มันรู้ปืนใส่เสดาวินิยาสัตวะพิสังสัตคน
อ๋อค่ะนึงยึงกินก็ยึงทางหลียาค่ะก็ใน ไผที่เป็น อ่าเหมือนจึงว่าพี่น้องไทยได้ฮ้องว่าไซกุนแม่นในค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าตั้งพี่น้องไทยเพิ่นฮ้องว่าว่าสิลงในค่ะเนาะ
ก็ติเมตตาอีดูต่อเฮาเตอใจปัน คือไหลเป็นเจ้าของแห่งการเปิ้นก็ติเมตตาต่อเฮา
การก็เปิ้การไผ่อำลีนั่นค่ะเนาะจ่องเฮ็ดให้
ที่กว่าเหตุป่าเหตุเฮาค่ะ
ลำไส้เฮาใหญ่นั่นค่ะเนาะยาเขาก็ทำชอบ
ที่กว่าเหตุเนื้อหนังกันนั้นว่าพิจกะอย่างมองก็อืม
เกียกในค่ะเนาะเกียกเยี่ยนขี้จังได๋ยาเขาเฮ็ดนักจังได๋ในค่ะเนาะ
ที่เฮ็ดยองไม่ดีหลัง เฮาที่เฮ็ดแคบคนหลังแม่หนึ่งอัน
ยาเขาก็อ่ำกินน้ำนำจังได๋ให้นั่นให้แลจางเฮ็ดให้เป็นในค่ะเนาะ
อ่าคนเคียเข่งมันมีเป็นเก่าเป็นสิบมีเป็นสี่ห้าสิบปุ่น
เอ่อลำไส้เฮาใหญ่แล้วก็ป้อกับพาย
นั่นก็เฮามีตั้งเมตตาเออการจะตาวาสนาเฮามันมือปืนใส่ยาวเฮาก็เคียเข่งจอมเปิง
มันติพายหึงๆแล้วก็ ป้อ กับพายหึงนี่นั่นแหละ เอ่อที่เฮ็ดให้
เฮาก็การดีเยาก็จึงนั้นเปิ้นจึงเรียกกันตายในว่าปีจะขาดอย่างเยา
เอ่อลำไส้เฮา ใหญ่แล้วก็เจ็บแฮงในจังได๋นั้นก็พายออกเลือดจังได๋นะคะเนาะก็กินนั้นได้ใน
มีว่าเตเฮ็ดให้เฮากันนั้น ไหลหน้าการอันที่นั้นนั่นเนาะเมื่อใดดีนั้นเนาะสุดตอนเติมข้าเฮายันจิตเติกสักทีอยู่เฮิรนคำอยู่ภายซ้ายมือ
อ่าอันพายออกเลือดนั้นเจ็บตีดีขึ้นนะคะเนาะเพราะว่าใครให้แค่ในกินบันกวนวันค่ะเนาะ นึ่งกินยังดีในนั่นค่ะเนาะ
เออตามมาตะวันปากเมือง
หายเขาก็กินปันติ๊กๆในค่ะเนาะในค่ะก็เขาเตรียม
ยอก็เปือใน ยุ ตกใส่น้ำปากสีจือมาลูกก็
ปอกมาเปลี่ยนแทงในนั่นค่ะเนาะกินก็นึ่งดีใน
เออพร้อมเพลงปอว่าเอาคู่คนสูงค่า
อ่ามาการนอนหลับซื่อในค่ะเนาะนอนก็นอนหลับหลีค่ะเนาะ
แคมน้ำค่าผูกซ้อมเอาลูกเอาเวยไลนี่นะอ๋อ
อยู่ที่เลือดเฮาเซ็งๆค่ะเนาะเพราะเลือดเฮาหลีเฮา
จอมไม่ มักมัวมักลำมักมีมักอุ้มก็เย้าเออเจ้าของสวนเขาเขี
อ่าเลือดก็หลีลมก็หลีเนาะนั่นค่ะเนาะนำก็เพลงว่า
สวนเขาเขีแดก็เตผูกซ้อมแล
อ่าแห้งเลือดหัวใจแห้งเลือด
อย่าไปเจอคนเขียวหา
อ่ากุติตีจังได๋ค่ะเนาะเอามาอ่า
ตอน มันเป็นปุ่นพันดีค่ะ
ตั้งเอ็นแห้งตั้งไขมันอันลีเซมลีจังได๋ในค่ะเนาะมาซื้อก็เปิ้นฮ้องว่า
กำเขาเขีมาอารมณ์เม็ดปืนที่ค่ะเม็ดปืนที่หาเมืองเขียวคนปุกปนผูกนั่นพี่น้องเอาค่ะ
อ่า เหมือนจึงว่าตีนเฮาขาดกะจังนั้นในค่ะเนาะขาดวิตามินในเลือดเฮาจังได๋ค่ะเนาะในก็สิมาแทงวันวิตามินในเลือดจังได๋ค่ะเนาะนั้นค่ะก็
คือไตเฮาเปิ้นเละกันเนาะเป็นวันมหาสลกาไม่ถึงเป็นมังกาตาติติติจะซื้อไม่วัดแจกไม่วัด
ไขมันอันดีป้นเลือหนาในจังนั้นค่ะเนาะค่ะนี่ก็สิเฮ็ดให้ดีขึ้นในยาค่ะก็ในแถมอย่างนึงค่ะเนาะ
ไม่เว้นไม่ดอยไม่กว่าไม่แจกไม่พักไม่โห ไหลหน้าคำมือในเป็นวันอาปียาวค่ะ
ไผที่ว่า
อาน้ำตอนน้ำหลีเฮาเปิ้นเปิ้นเจ้าของเปิ้นอามาคามาวันมายืน
อ่าเป็นเลือดขาวในค่ะเนาะในเขาก็กินเป็นวิกีในหลีค่ะเนาะในค่ะก็เอ่อใส่เป็นกุมิเมียวค่ะเนาะลองไปอยู่ดีค่ะแบบไม่สูงค่ะเนาะก็มาสั่งกับมาฝากกันแทงในค่ะเนาะมันๆจากกันทบทบกันแทงค่ะ
เออติตูตังกว่าหน้าสุดตอนเติมค่ะเฮาก็เป็นคุณยาคุณคนที่มาตั้งเป็นคุณ เออเฮาติก็เป็นเป็นก็เท่าก็เท่าไม่ก็ก็ลุงเป็นแสนสมาแล
ย้อนให้มีเราไปอยู่เดียมโทนในค่ะเนาะในค่ะก็มากินบันวิกีวิลาในค่ะเนาะ
หนังคืออาณาเฮานั่นมันที่รู้ปืนใส่ตอนนา หนังคือตอนที่พรที่เฮาคามันที่รู้ปืนใส่
ใส่บันลองไปอยู่ดีเสียมกามมาแห้งดูเขาซื้อในค่ะเนาะ
เอ่อเฮาก็มาคนเอาลอยๆให้ในนั้นค่ะนะมันที่มีปก มันเสื้อก็ติมเกียกปกในคันที่มีปกนั่นค่ะนะเนาะเอ่อเหมือนข้าวเขาได้เกียกกุยเมียวค่ะเนาะเฮ้ยแล้วมีปกเออป้อมีปกเขาก็ป้อเขากินข้าวกว่าให้นั่นค่ะเนาะกินมื้อต้องเฮาเป่าในนั่นค่ะเนาะพอกินข้าวกว่าให้นั่นก็ติกะอ่า ลำลมในว่าเนาะลำลมอันตีนอยู่ในห้องเขาเสื้อนั่นในค่ะว่าเนาะ โอ้ค่ะไม่ซุ้มค่ะว่าเราจะกันเท่าๆกันแทงไหนค่ะเนาะ
กว่าตีกว่าตีจองกว่าตีจองวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเกกลางคุ้มเมืองเวงเกียงใหม่เข้าพักดูแวงจอง
ย้อนกินก่อนนะคะ
อยู่ภายขวามือที่เมืองตะวันนาจับพักดูแวงจองนั่นกำเดียวครับเกี่ยวกับที่สูง
หวานในค่ะเนาะหวานแหยค่ะก็หอม หอมซึ่งอยู่ในหอมไอต้นเข้าแหยก็หอมไอแดงในเส้นนั้นนะคะเนาะ
ตีห้า